สวัสดีครับ วันนี้กลับมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นนาฬิกาตัวรุ่นใหม่ของทาง OceanX นะครับผมออกมาเป็นคู่นะครับก็คือ 2 รุ่นนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุดต้องเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับผมของนาฬิกา ตัวรุ่นนี้นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ใน OceanX เคยทำมาแล้วรอบนึงนะครับผมก็จะอยู่ในชื่อของรุ่นที่มีชื่อว่า Speed Racer นะครับนี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เปิดให้ดูนะครับนี่ครับ ก็คือจะเป็นนาฬิกาสไตล์นาฬิกาจับเวลานะครับผมหรือว่าเป็นวินเทจของทางเดโทนาสมัยโบราณวินเทจตัวเก่าๆพวกนี้นะครับผม ซึ่งก็จะมีมาทั้งหมด2สีนะครับในเวอร์ชั่นนี้มีสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นที่แล้วนะครับผมของทั้ง2ตัวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็มีอยู่2ตัวก็คือรหัสที่เป็นหน้าปัดดำก็คือ SRS 211นะครับตัวนี้นะครับ211หน้าขาวก็จะเป็นตัว SRS 212นะครับผม เดี๋ยวมาให้ดูนะครับมีฟังก์ชันแล้วก็สเปคตัวเรือนที่เหมือนกันนะครับผมต่างกันแค่ตัวสีหน้าปัดเท่านั้น ซึ่งสเปคของรุ่นนี้เนี่ยอัปเกรดมาก็คือตัวเครื่องนะครับ นี่นะครับผม SRS 10 21 211 กับ 212 เป็นแบบนี้นะครับผมตัวเครื่องครับที่บอกว่าอัปเกรดมาคืออะไร คือก่อนหน้านี้นะครับผมถ้าสังเกตดีๆ SRS เนี่ยหรือว่า Speed Racer เนี่ยรุ่นแรกเวอร์ชันแรกเนี่ยเขาจะใช้เครื่องของ Miyota ตระกูล JS ทีนี้เนี่ยเข็มวินาทีเนี่ยมันจะมาเดินที่เข็มหลักแบบนี้ นะครับผมก็คือเข็มกลางซึ่งโดยปกติแล้วเวลาจับเวลาเนี่ยถ้าเราจะใช้ขอบ tachymeter ตรงนี้นะครับผม ตัวจับเวลามันจะต้องเป็นเข็มหลักเข็มนี้นะครับผมแบบนี้แล้วก็เข็มวินาทีเนี่ยไปเดินอยู่ในวงพวกนี้แทนนะครับก็ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วเป็นเครื่องของ Miyota จากทางญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับเป็นเครื่องควอตซ์ใส่ถ่านนะครับผมก็เป็นเครื่องตระกูล OS 20นะครับผมก็จะมีเข็มวินาทีเราสังเกตเห็นว่าเดินอยู่ตรง6นาฬิกาตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่คือเข็มวินาทีนะครับผมเหมือนกันทั้ง2ตัวนะครับ นี่ครับ เข็มวินาทีก็จะมาเดินอยู่ในวงเล็กๆตามปกติแล้วแล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้เข็มตัวจับเวลาโครโนกราฟตรงนี้นะครับตัวเข็มกลางเข็มใหญ่เนี่ยในการจับเวลาได้นะครับผม ซึ่งเรามาดูรูปลักษณ์ของรุ่นนี้กันก่อนนะครับไซส์ตัวนี้ 41.5 มิลนะครับเกือบๆ 42 มิลเป็นไซส์ที่กำลังขนาดกลางๆบานพับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นไซส์ขนาดกลางๆนะครับผมของทาง OceanX นะครับผมแต่ก็ถือว่าเล็กสุดของเขาแล้วนะครับผมพับข้อมือประมาณ 6.5 นิ้ว นี่ครับใส่ได้สวยๆแน่นอนนะครับข้อมือ 6 นิ้วก็ใส่ได้นะครับตัวเรือนไม่หนา แต่ว่าน้ำหนักดีนะครับผมเป็นนาฬิกาควอตซ์ที่มีน้ำหนักดีนะครับ ตัวเรือนกันน้ำรู้สึกว่าจะ 100-200 เมตรนะครับผมก็สามารถที่จะล้างมือต่างๆนานาได้ ตัวจับเวลาจุดเด่นของเขาตั้งแต่รุ่นที่แล้วเลยก็คือเป็นตัวจับเวลาแบบเกลียว มันมีความผสมผสานนะครับของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ผมพูดก่อนว่าตัวพวกนี้เนี่ยทำมาในสไตล์แบบวินเทจโรเล็กของ Daytona Paul Newman พวกนี้เลยนะครับผมแต่ว่าเขาผสมผสานด้วยสเปค ตัวเรือนต่างๆนานานะครับ ให้มัน สอดคล้องกับสมัยใหม่ๆด้วย อย่างเช่นตัวจับเวลา ถ้าเป็นตัวเก่าๆโบราณโบราณของ Rolex ที่เป็น chronograph เนี่ยมันจะไม่มีตัวล็อก แบบนี้ครับ เราสามารถหมุนตัวจับไอ้ปุ่มจับเวลาเนี่ยคลายเกลียวออกมาได้ นี่ครับ เพื่อที่จะกดจับเวลาลองกดดูนะครับเราจะเห็นว่าเข็มจับเวลาเริ่มเดินแล้วนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็กดหนึ่งครั้ง ตีกลับไปที่ 12นาฬิกาครับ เวลาเก็บตัวจับเวลาก็หมุนเกลียวเข้าไปมันก็จะล็อก เวลาหมุนล็อกแล้วเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้ครับกดไม่ได้นะครับผมก็เป็นตัว safety ในการกดจับเวลานะครับผม ซึ่งก็จะมีอยู่เฉพาะใน Daytona รุ่นใหม่ๆเท่านั้นนะครับผม ทีนี้ขอบ bezel อีกนะครับผม bezel เป็น tachymeter แบบโบราณ เขาก็จะมีสเกลได้แค่ 200 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการใช้งานนะครับผม แล้วก็กระจกจะเป็น dome sapphire กระจกมีความหนาวินเทจ แต่ว่าเป็นกระจก sapphire ที่กันรอยได้นะครับผมตัวเรือน stainless steel 316L นะครับ สายก็ 316L ฝาหลังทึบนะครับ บานพับเป็นแบบนี้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มราคาค่าตัวมันอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับสำหรับตัว Speed Racer ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวเรือนเนี่ยทำงานมาค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมเครื่องถึงแม้เป็นเครื่องควอตซ์จับเวลานะครับผมแต่ว่างานตัวเรือนก็เหมือนกับเครื่อง automatic ทั่วไปเลยนะครับผมมีขอบ tachymeter เนี่ยเป็นเซรามิกด้วยสีดำตรงนี้จะไม่จางไม่ลอกนะครับผม มีความเงานะครับเหมือนกับ Rolex รุ่นใหม่ๆครับ tachymeter ตรงนี้เนี่ยจะเป็น แบบวัสดุเซรามิกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าข่าวแล้วก็ให้ดูการจับเวลาด้วยนะครับผมเนื่องจากมันเป็นสเกลแบบเก่านะครับผมก็คือว่าในหนึ่งวงรอบเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือความเร็ว 200 ในการขับรถแข่งเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสเกลมันมีถึง 400 500 ประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ในการจับเวลายังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ คลายเกลียวนะสมมุติว่าใช้ในการแข่งรถนะครับผมสมมุติว่ามีหลักกิโลเนี่ยแต่ตัวนี้มันเป็นสเกลแบบเก่าเราต้องกดให้ตัวจับเวลาเนี่ย มาอยู่ตรง unit per hour ก่อนนะครับผม hour มันใช่ครับ unit per hour นี่ครับเดี๋ยวรอ พอถึงตัวนี้ปั๊บเรากดหยุดนะครับ กดซ้ำไปปุ๊บนี่ครับ แล้วก็รอนะครับผมสมมุติว่ารถขับผ่านหลักกิโลเมตรแรกไปเรากดจับเวลาครับ นี่ครับ แต่แล้วเราก็รอนะครับผมเมื่อรถเนี่ยหรือว่า พาหนะที่เรานั่งเนี่ยผ่านหลักกิโลอันถัดไปเมื่อไหร่นะครับผมเราก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการหยุดผมกดให้ดูครับนี่ครับหยุดครับ เราก็สามารถรู้ได้ว่ารถคันนี้ครับวิ่งผ่านตัว1ภายใน1กิโลเมตรเนี่ยด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับผมในนี้ก็จะบอกไว้ดูขอบตรงนี้ได้ว่าความเร็วที่120กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงนะครับผมนี่คือการใช้งาน Tachymeter นะครับใช้ในการจับเวลาเป็นหลักนาทีก็ได้นะครับผมหลักนาทีคืออะไรคือในวงนี้นะครับผมถ้าเราสังเกตดีๆอันนี้คือเข็มวินาทีนะครับอันนี้คือที่มีสเกลเป็น60เหมือนกันแต่จะเป็นการจับเวลาเดี๋ยวผมให้ดูครับผมเราเดินจับเวลาต่อไปนะครับผมพอครบ1นาทีปั๊บมันก็จะขยับมา1จังหวะนะครับผมซึ่งก็สามารถจับเวลาแบบเป็นนาทีได้ นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจับเวลาแบบสมมุติว่าต้องการจับเวลา10นาทีแล้วดูจากสเกลตรงนี้ได้นะครับผมมันจะค่อยๆเลื่อนไปเมื่อครบ1รอบนะครับ แล้วก็จะมีตัวตรง3นาฬิกานี้จะไม่เกี่ยวกับการจับเวลาละ จะเป็นสเกลของที่ว่าเวลาเราตั้งเวลาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นเวลาช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะครับผมก็เป็นสเกล24ชั่วโมงมาให้ นะครับผมก็คือสมมุติตอนนี้ก็คือดูเป็นเวลา 11 นาฬิกาจะไม่ใช่5ทุ่มเพราะถ้า5ทุ่มมันก็จะเป็น23ตัวเข็มมันจะอยู่ตรง23นะครับอันนี้อยู่ตรง11นี่ถ้าสังเกตเห็นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับจะเห็นว่าเข็มมันจะเดินไปแล้ว1จังหวะนะครับผมก็คือครบ1นาที ก็จะเป็นการใช้งานตัวโครโนกราฟนะครับผมได้ทั้งจับความเร็วจับเวลาก็ได้นะครับผม กดนะครับผมนี่ครับแล้วเดี๋ยวมันจะ reset กลับไปเหมือนเดิมครับเนี่ยเข็มตัวนี้ก็ย้อนกลับไป ก็เวลาดำน้ำไม่เรียกว่าเวลาล้างมือล้างไม้ก็เก็บตัว เกลียวจับเวลานิดนึงนะครับผมเพื่อที่ให้อายุการใช้งานมันได้ยาวมากขึ้นนะครับ นี่ครับการใช้งานก็ง่ายๆครับผมตัวเม็ดมะยมตั้งเวลาก็เหมือนปกติเลยครับ คลายเกลียวนะครับผมดึงออกมาสุดปั๊บก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้ตามปกติเราจะสังเกตว่าวงตรงถามนาฬิกาเนี่ย มันจะหมุนคล้อยกันนะครับ นี่ครับ สมมติอันนี้ก็คือ6 โมงเย็นนะครับก็เห็นว่ามันจะอยู่ตรง18 นาฬิกาครับ แบบนี้ การใช้งานนะครับ ก็ ออกมาทั้งหมด2รุ่นนะครับผมมีหน้าปัดสีดำ SRS 211 สีขาว SRS 212 นะครับผมราคา 11,500 ก็จะมีส่วนลดสามารถผ่อน 0% ต่างๆนานาได้สเปคค่อนข้างที่จะดีนะครับตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วก็อัปเกรดตัวเครื่องอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เข็มวินาทีมาเดินอยู่ในวงนี้แล้วเพื่อที่จะใช้การจับเวลาได้ ครบถ้วนนะครับผมก็ตัวนี้เป็นเครื่องที่อัปเกรดขึ้นมามีราคาแพงขึ้นมานิดหน่อยครับประมาณ 5,000 บาทประมาณ 500 บาทจากรุ่นก่อนนะครับรุ่นก่อนมัน 11,000 บาทนะครับผมก็มีส่วนลดตามเทศกาลต่างๆนะครับก็ inbox เข้ามาถามกันได้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นใหม่จากทาง OceanX งานดีครับแล้วก็น้ำหนักดีนะครับนาฬิกาควอตซ์บางคนกลัวซื้อไปแล้วมันจะรู้สึกเบาหรือว่าใส่แล้วมันดูแบบวงๆนะครับผมก็ตัวนี้นะน้ำหนักดีเหมือนนาฬิกาออโต้ทั่วไปเลยนะครับผมแล้วก็วัสดุตัวเรือนค่อนข้างดีครับได้ sapphire ได้ขอบเซรามิกนะครับก็แวะเข้ามาชมกันได้นะครับ2ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาทั้งคู่เลยครับขอบคุณมากนะครับผมฝากOceanX Speed Racer ไว้ที่นี้ด้วย